เอาละทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานอุปกรณ์ Apply Energy
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอาละทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานอุปกรณ์จาก mod appliedenergistics สอง นะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะ อันดับแรกเราเตรียมอุปกรณ์เบื้องต้นดังนี้ก่อนนะครับ ก็คือให้เราเตรียมอ่ามี Energy Acceptor มี Storage Cell วิธีการ craft ก็ดูได้เลยนะครับ มีวิธีการหลายอย่างมาก เอ็ม อี Drive Crafting Terminal หรือ Terminal ธรรมดาก็ได้นะครับ อันไหนก็ได้ แล้วก็ Cable นะครับ เอ็ม อี Glass Cable แล้วก็แหล่งพลังงานนะครับ อันดับแรกเลย เอาง่ายสุดเลยนะ วางแหล่งพลังงาน วาง Acceptor วาง Storage ต่อสาย แปะ Terminal นะครับ ดู ปล่อยพลังงานเข้ามัน เอาพูดออกไปให้หมดเรียบร้อย เสร็จแล้วใส่ดิสเข้าไปนะครับ แค่นี้ใช้งานได้แล้ว ใช้ได้แล้ว เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเลย ยากตรงไหนอ่ะ อยากรู้วิธีอื่นๆ คอมเมนต์ข้างใต้ได้เลยครับ